นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะมัตถุรัตนัตตยัสสะ จิตตังทันตังสุขาวหังติอิ ติ โยมนั่งตามสบายนะ เมื่อวานนี้เป็นวันที่16มกราคม เป็นวันครู วันครูในสายของพระกรรมฐานโดยเฉพาะ ลูกศิษย์ของหลวงปู่ชาสุภัทโทเนี่ย ในวันที่16มกราเนี่ยก็เป็นวันที่ เรียกว่าอาจาริยบูชา อาจาริยบูชาเป็นการไปปฏิบัติธรรมร่วมกันที่วัดหนองป่าพง เพราะว่าเป็นวันคล้ายวันมรณภาพของหลวงปู่ชาสุภัทโท ลูกศิษย์ลูกหาก็ไปร่วมกัน ปฏิบัติธรรม เรียกว่าปฏิบัติบูชาถวายท่าน อย่างเมื่อคืนนี้ก็จะมีเทศตลอดทั้งคืน แล้วก็ในตอนช่วงเช้าก็ รับบาตรนะในเช้าวันที่17นี้ก็พระก็แยกย้าย แต่ปฏิบัติธรรมมา บางทีบางปีก็7วันบางปีก็5วัน แต่วันที่สำคัญคือวันที่16ตอนบ่ายก็ไปเวียนประทักษิณรอบพระเจดีย์ ตอนเย็น ก็ฟังเทศน์นะ ทำวัดเย็นก็ฟังเทศน์ถึงเช้าเป็นเช่นนี้นะทุกๆปี อาตมาภาพก็บางปีก็ไปร่วม บางปีก็ มีกิจอื่นก็ไม่ได้ไปร่วม แต่ว่าในปีนี้ปีที่ผ่านปีนี้ปีก็คือวันเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่ได้ไปร่วมเพราะว่า <coughs> ที่ระยองก็มีงาน2งานก็คือเตรียมงานถวายเพลิง หลวงปู่พาที่วัดตาขันก็มีการประชุม แล้วก็โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ก็ มี นิมนต์ไปเทศให้กับคุณครูโรงเรียนระยองวิทยาคม ก็เนื่องในโอกาสวันครู คุณครูที่เป็นชมรม ครูที่เกษียณอายุก็จัด ทุกปี นำพาครูบาอาจารย์มา ฟังเทศน์ ถวายพระป่า แล้วก็อาจจะมีการพบปะมีรดน้ำดำหัวคุณครู ก็ได้ให้ข้อคิดกับคุณครู โรงเรียนระยองวิทยาคม ที่เคยเป็นคุณครูสอนเราในสมัยที่เราเป็น นักเรียน พอมาวันนี้เราก็ต้องมาเป็นพระที่มาเทศสอนคุณครู ได้เห็นถึงความชราของคุณครูแต่ละท่าน คุณครูบางท่าน อายุเยอะแล้ว เช่นคุณครูนุรักษ์ ปีนี้ 87 แล้วแต่ยังแข็งแรงอยู่นะ อาจจะมีเพิ่งล้มไป ทำให้ แขนอาจจะไม่มีแรงบ้าง แต่ว่าโดยรวมแล้วท่านก็ยังแข็งแรงอยู่ หูก็ยังใช้การได้ดีอยู่ ยังขับรถได้ เดินเหินไปมาได้ สายตาก็ยังดี แล้วก็คุณครูท่านอื่นๆ ครูบางท่านก็นั่งวีลแชร์แล้ว แต่ก็มาเจอกัน เวลาที่คนที่สูงอายุมาเจอกันนี่ก็ มีความ ชุ่มชื่นใจว่าได้เจอเพื่อน ไม่ได้ว่าอยู่ที่บ้านอย่างเงียบเหงา ได้มาเจอเพื่อน เห็นหน้าค่าตากัน ได้ให้ธรรมะเป็นเครื่องตอบแทนคุณครูก็คือเรื่องของสติ การเจริญสติ สติ ความระลึกได้ สัมปชัญญะคือความรู้ตัว โดยเฉพาะ พิจารณาแล้วว่าบุคคล ในช่วงปัจฉิมวัย หนีไม่พ้น ความแก่ความเจ็บความตาย ถ้าเราจะ ชักชวนให้ฟังธรรมะเรื่องอื่น ก็ได้อยู่ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องใกล้ตัวเรื่องความแก่ความเจ็บความตาย แล้วก็ไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะพูดกัน ก็ในฐานะที่เราก็เป็น พระที่ค่อนข้างจะสนิทกับคุณครูกลุ่มนี้เพราะนิมนต์ทุกปี ก็เลยถือโอกาสนี้ได้ ชักชวนพูดคุยสนทนา ได้อุปมาเหมือนกับที่อาตมาเคยอุปมา ให้กับหลายๆคนหลายๆท่านฟังชี้ชวนให้ดู เช่นดอกไม้ ดอกไม้เป็นของธรรมชาติ ไม่มีชีวิตจิตใจ มีชีวิตแต่ไม่มีจิตใจนะ ถ้าดอกไม้ปลอมก็ยิ่งไม่มีชีวิตไม่มีจิตใจ ไม่มีเจตนาจะให้เราไปชอบหรือไม่ชอบเขา ดังนั้น ของที่มันเป็นธรรมชาติมันก็เป็นของกลางๆเช่นนี้ ไม่มีเจตนาให้เราชอบเขาไม่ชอบเขา ดอกไม้ก็ดี อากาศร้อน อากาศหนาว เขาก็ไม่มีเจตนาที่จะให้เราชอบเขาหรือไม่ชอบเขา เป็นของกลางๆ รสชาติของอาหาร จะ เผ็ดหวานเค็มมันเปรี้ยวหวานมันเค็มต่างๆ เขาก็เป็นของเขาอยู่เป็นปกติ แต่เราไปชอบเขาไม่ชอบเขาเอง เขาไม่มีเจตนาที่จะให้เราชอบเขาหรือไม่ชอบเขา เสียง จะเพราะหรือไม่เพราะ เราไปชอบเขาหรือไม่ชอบเขาเอง ดังนั้นสิ่งที่เป็นธรรมชาติก็เป็นของกลางๆ แต่ว่าคนเราไปชอบหรือไม่ชอบเขาเอง ฉันใดก็ฉันนั้น ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ก็เป็นของธรรมชาติเหมือนกัน มันเป็นของที่เรา ไปชอบหรือไม่ชอบเขาเอง ซึ่งโดยส่วนใหญ่คนก็จะไม่ชอบ ความตาย ชีวิต ของคน ถ้าคนคิดว่าชีวิตมีความสุขก็ไม่อยากตาย ถ้าคนคิดว่าชีวิตนี้ความทุกข์ก็อยากตาย เห็นไหมว่าตัณหาคือความอยากของคน มันเปลี่ยนแปลงไปตามความปรุงแต่งของคน แต่ความตายก็เป็นของกลางๆ คนที่เห็นว่าชีวิตนี้มีความสุขก็ไม่อยากตาย คนที่เห็นว่าชีวิตนี้มีความทุกข์ก็ อยากตาย แต่พระอริยเจ้าทั้งหลายเห็นว่าความตายเป็นของปกติธรรมชาติ เป็นเช่นนั้นเองของกลางๆ ถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ตายเอง ไม่ต้องไปอยาก ไม่ต้องไปไม่อยากมัน ก็ได้ชี้ชวนให้เห็นถึงสิ่งที่มันปรุงแต่ง ในจิตใจของคน เป็นเช่นนั้น เป็นตัณหา เป็นความอยาก แล้วก็ให้ได้ชี้ชวนว่าทำไม คนเรา ถึงกลัวตาย ทำไมคนเราถึงกลัวตาย มุมหนึ่ง คนเราก็คิดว่าตายแล้วเราสูญเสียไปหมดทุกอย่างเลย โยมบางท่านบอกว่าไปฟังคลิป ว่า บ้านที่เราอยู่ พอเราตายไปแล้ว คนอื่นก็ไม่อยู่ ลูกเราที่เราเคยเลี้ยง พอเราตายไปแล้ว เขาก็อยู่กับคนอื่น หมาแมวที่เราเคยเลี้ยงก็พอเราตายไปแล้วก็ไม่มีคนเลี้ยง บางทีก็เป็นหมาจร เสื้อผ้าเข้าของที่เราเก็บไว้ พอตายไปแล้ว คนอื่นก็เอามาใช้ไป พอไปฟังอย่างนี้ ก็รู้สึกว่าเหมือนกับ หมด สูญเสีย แต่จริงๆแล้ว เราต้องฟังให้ดี ข้อความพวกนี้เขา บอกให้เรา ละ ให้เราวางใจไว้ก่อนอย่าไปหลงเพลิดเพลิน ยึดถือมันมากนัก สุดท้ายแล้วก็ ไม่ได้เอามันไปถาวร แต่ว่าถ้าจะมองลึกลงไปอีกก็คือว่า พอเราวางใจ วางความยึดถือสิ่งต่างๆนั้นนะ เราจะได้สิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่ประเสริฐกว่าคือใจที่มันไม่ต้องยึดไม่ต้องถือ อันนี้เป็นธรรมะประการหนึ่ง ธรรมะอีกประการหนึ่งที่เจริญพรบอกคุณครูเมื่อวานนี้ก็คือว่า ทำไมคนเรากลัวตาย เพราะว่า อะไรที่มันเป็นครั้งแรกของชีวิตเราจะตื่นเต้นเสมอนะ ไปโรงเรียนวันแรก เราก็ตื่นเต้น ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เมื่อไปโรงเรียนแล้วออกจากบ้านไปแล้ว มีแฟนครั้งแรก ก็ตื่นเต้น ไปต่างประเทศครั้งแรก ก็ตื่นเต้น ขับรถ ครั้งแรก ก็ตื่นเต้น ขึ้นเวทีจับไมโครโฟนพูดครั้งแรก ก็ตื่นเต้น อะไรที่เป็นครั้งแรกตื่นเต้นเสมอเพราะเราไม่รู้เพราะเราไม่คุ้นชิน แต่ความตาย เป็นสิ่งที่มันก็จะเป็นครั้งแรกแล้วเป็นครั้งเดียว คนเราส่วนใหญ่ก็เกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียว ยกเว้นกรณีพวกตายแล้วฟื้น แล้วก็ต้องตายอีกรอบหนึ่ง ดังนั้นเนี่ย ความตายพอมันเป็น สิ่งที่มันเป็นครั้งเดียว และเป็นสิ่งที่มันจะต้องเป็นครั้งแรกเนี่ย คนเราก็ ตื่นเต้น ไอ้ความตื่นเต้นเนี่ยวิเคราะห์มันคืออะไร คือความกลัว <coughs> คือความไม่มั่นใจ ความกลัว ความไม่มั่นใจ เหมือนเรา จะเข้าห้องไปสักห้องหนึ่ง จะเปิดประตูเข้าห้องไปสักห้องหนึ่ง ถ้าเราไม่รู้ว่าข้างหลังประตูนั้นคืออะไร เราก็จะมีความ กลัว เปิดไปแล้วมันจะมืดไหม เปิดไปแล้วจะเจอผีไหม เปิดไปแล้วจะเจอโจรไหม เปิดคนเดียวด้วยประตูบานนี้เป็นบานที่เราต้องเข้าไปแล้วเปิดคนเดียว เปิดไปแล้วมันจะเจอหลุมพรางไหม จะเจอเหตุอะไรที่มันไม่คาดคิดหรือเปล่า คนเราพอมันไม่มั่นใจก็ปรุงแต่งไป สารพัด นี่ โจทย์มันคือตรงนี้ เมื่อเกิดความไม่มั่นใจเราก็เลยเกิดความปรุงแต่งไปแล้วก็เกิดความกลัว แล้วก็ไม่ยอมรับ แต่จะหนีก็หนีไม่ได้ ระยะเวลาที่มันใกล้จะเปิดประตูเนี่ยมันก็ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วทุกวินาที ก็พอกลัวความตายก็เลยเฉยไฉไปทำอย่างอื่นให้หายกลัว ไปสนุกเพลิดเพลิน ไปทำอย่างอื่นซะ แต่ว่ามัน แก้ไม่ได้ มันแก้ไม่ได้ถาวร จะคิดว่า ไปเที่ยวไปเล่นก่อนแล้วค่อย มาเปิด ให้หายกลัวแล้วค่อยมาเปิดมันก็ยังกลัวอยู่ คนที่คิดว่า มันน่ากลัวความตายมันน่ากลัวก็เลยหนีไป ไปเที่ยวไปเล่นไปร้องรำทำเพลงก่อนจะได้หายกลัว มันก็ยังหายกลัวอยู่นะ ครั้นจะรู้อยากจะรู้ว่าหลังประตูมันเป็นอะไรก็รู้ไม่ได้ ถ้ารู้ว่าหลังประตูเป็นอะไรเนี่ยค่อยบรรเทา หายกลัวได้ แต่ว่า ไม่รู้ว่าหลังประตูคืออะไรก็หายกลัวไม่ได้ ผู้ที่จะรู้ คือปฏิบัติธรรมแล้วรู้อย่างเงี้ย บางคนบางท่านบอกว่าอยากจะรู้ว่า ชาติที่แล้วตัวเองเกิดเป็นอะไร อยากจะรู้ว่า ชาติหน้าตัวเองจะไปเกิดเป็นอะไร ขยับมาหน่อยก็ คุณแม่ เสียชีวิตไป โยมอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าอยากจะปฏิบัติธรรม แล้วอยากจะรู้ว่าเขาไปเกิดที่ไหนเขาสบายดีไหม ผมต้อง ปฏิบัติธรรมขั้นไหนถึงจะรู้ได้ว่า คุณแม่ไปเกิดที่ไหนแล้วเขาสบายดีไหม อาตมาภาพบอกว่า มันมีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนกันนิดนึง นิดหนึ่งก็คือว่า ในทางพุทธศาสนาเนี่ย เรามีความระลึกนึกถึงใคร ที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว ท่านไม่ได้ให้แก้ทุกข์โดยการที่ปฏิบัติธรรมเพื่อจะไปรู้ว่าท่านไปเกิดที่ไหน แล้วเราจะหายทุกข์ ดีไม่ดีเราไปรู้ว่าท่านเกิดที่ไหนเราอาจจะทุกข์มากกว่าเดิมก็ได้ เพราะเราไปแก้กรรมใครไม่ได้ ไปเกิดในที่ที่ดีหรือที่ไม่ดี เกิดในที่ที่ดีแล้วก็เข้าไม่ถึง ไปมีปฏิสัมพันธ์ไปเกี่ยวข้องไม่ได้แล้วก็ทุกข์ เกิดในที่ไม่ดีแล้วก็แก้ไขไม่ได้เราก็ทุกข์ ในทางพระพุทธศาสนานะพอเราเห็นว่าเราอยากจะรู้ ว่าท่านไปเกิดที่ไหนเราก็เห็น ว่าใจเราทุกข์ เราก็ต้องแก้ ทุกข์ในใจเราณปัจจุบันนี้ รู้ว่าตอนนี้เราทุกข์รู้ว่าตอนนี้เรามีความกังวลรู้ว่าตอนนี้เรามีความอยาก รู้ว่าตอนนี้เราไม่เข้าใจสัจธรรมธรรมชาติ ความเป็นไปของวัฏฏะสงสารความเป็นไปตามวิถีชีวิต ความเป็นไปในเรื่องกฎแห่งกรรม ความเป็นไปในวิถีชีวิตของโลกนี้ เราก็ต้องแก้ที่ใจเราตัวนี้ ไม่ใช่ว่าเราไปแก้โดยการว่าเราปฏิบัติธรรมโดยที่อยากจะรู้ ว่าท่านไปเกิดที่ไหนนะไม่ใช่เลย คราวนี้ย้อนกลับมาถึงเรื่องประตูบานที่ ปิดเอาไว้แล้วก็รอที่จะเปิดนะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเปิดไปแล้วมันจะเป็นอะไร แต่เรารู้ว่า ถ้าเราทำกรรมดีที่เป็นบุญกุศลไว้ หลังประตูนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ดีงาม เสมอ แต่ ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านไม่ได้ สอนให้เรา ทำความดีเพื่อ หวังที่จะเปิด ประตูออกไป เรียกว่าทุกครั้งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยทุกครั้งที่เปิดประตูไป มันจะสวยงามขนาดไหนมันจะดีขนาดไหน มันก็ยังมีความทุกข์ซ่อนอยู่ ทุกการตาย มันคือการผ่านห้องเก่าไปห้องใหม่ แต่ทุกครั้งที่เกิดขึ้นมานะทุกภพทุกชาติที่เกิดขึ้นมา มัน ก็ย่อมจะมีความทุกข์ซ่อนอยู่ ในบทสวดมนต์นั่นจึงกล่าวว่าการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป ดังนั้นจึงป่วยการถ้าเราจะบอกว่า เราหวังว่า เปิดไปแล้วมันจะเจอสิ่งที่ดี แต่ในทางพุทธศาสนานั้นท่านให้เราตั้งใจปรารถนาความไม่เกิดอีก ปิดประตูทุกช่องทุกบานไม่ต้องเปิดอีก ปิดภพปิดชาติภายในจิตใจนะไม่ต้องเปิดอีกไม่ต้องเกิดอีก ดังนั้นบุคคลเนี่ย พึง สังเกตจิตใจของเรา แต่ละวินาทีเนี่ยมันมีภพชาติทางจิตใจ อะไรขึ้นมาบ้าง ก็ได้เจริญพรบอกคุณครูว่าพอเราฝึกสติเนี่ย เช่นรู้สักแต่ว่ารู้เนี่ย แล้วคุณโยมที่เป็นคุณครูเนี่ยมองมาเนี่ย ดอกไม้ที่วางอยู่เนี่ยพอเรารู้สักแต่ว่ารู้เนี่ย ความชอบมันไม่มีความไม่ชอบมันไม่มี เหมือนกันน่ะ ภพชาติที่มันเกิดขึ้นในจิตใจนะ มันก็ไม่เกิดขึ้น พอเราฝึกอย่างนี้บ่อยๆฝึกอย่างนี้บ่อยๆ เมื่อ เรานึกถึงความตายนะ ไอ้ความกลัวความกังวลความอะไรต่างๆนะมันก็ไม่มีในจิตใจ ไม่บังเกิดขึ้นในจิตใจ เราทำให้มันต่อเนื่องทำให้ดีอย่างนี้จะเรียกว่าเราก็จะ เข้าใจ เป็นทรัพย์ภายในเป็นสมบัติภายใน ที่เรียกว่าเราเข้าใจธรรมชาติ ธรรมชาติในความเป็นไป แล้วก็คำธรรมชาติในใจเราด้วย ถ้าเรายังปรารถนาความเกิดอยู่ก็คือว่าเราก็ส่งจิตออกไปข้างนอก ถ้าเราปรารถนา อยากจะรู้ ว่า คนที่เรารักตายไปแล้วเกิดไปที่ไหน จิตเราก็ยังส่งไปข้างนอก หรือแม้แต่เรากลัวความตายอยู่ก็จิตเราก็ส่งไปข้างนอก แต่ในทางกลับกันในทางตรงกันข้าม เราย้อนมาดูที่ใจเรา เรากลัวตายเราก็ย้อนมาดูที่ใจเรา เราชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราก็ย้อนมาดูที่ใจเรา เรา รักใครเรากังวล เราคิดถึงใคร แทนที่เราอยากจะไปรู้ว่าเขาเกิดที่ไหนเราก็ย้อนมาดูที่ใจเรา นี่เรียกว่าตัดภพตัดชาติเนี่ยนี่เรียกว่าสมบัติภายใน เป็นธรรมะภายในสมบัติภายใน คนที่ปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆนะ พอเกิดความสงบเช่นนี้เนี่ยเพราะว่าสติอยู่กับข้างในอยู่กับจิตกับใจนะ มันจะอยากแต่เจริญสตินะ เรียกว่า ถ้าใครชวนไปเที่ยวที่ไหนนะ ไม่อยากไปนะ เสียเวลาเจริญสติอยากจะเจริญสติอยู่กับตัวเอง ไม่อยากจะไปเที่ยวดูนั่นดูนี่ไม่อยากจะไปเพราะอยากจะอยู่กับเนื้อกับตัว อยากจะอยู่กับตัวเอง ไม่มีอะไรที่ว่า ต้อง หิวกระหาย ไม่มี อุปมาเหมือนโยมท่านหนึ่ง มีคนมาเล่าให้อาตมาฟัง โยมผู้ชายท่านนี้ ชอบทำงานมากนะ ทำงาน7 วันอาทิตย์หนึ่ง7 วันนะ วันหนึ่งบริษัทประกันเนี่ย เขาเห็นว่าคนที่ทำงานได้เบี้ยประกันเยอะนะ ก็มีตั๋ว ไปเที่ยว ก็ให้ทุกคนที่ทำงานได้ยอด เบี้ยประกันสูงไปเที่ยว พอไปเนี่ยโยมผู้ชายคนนี้ไม่ลงรถเลย เขาพาไปเที่ยวไหนไม่ลงรถเลยเขาก็บอกกับเพื่อนว่า คุณรู้ไหมว่าผมทุกข์มากเลย ที่ต้องมาเที่ยว7 วัน เพื่อนเอาทำไมล่ะทำงานมาหนัก มาเที่ยวน่าจะดีใจ เขาบอกว่าผมเสียเวลาทำงานไป7 วันเต็มๆเลย ไม่เป็นอันว่าอยากจะไป ดูอะไรที่มัน สนุกสนานเพลิดเพลิน เหมือนกัน เวลาคนมาถามพระว่า อยากจะไปเที่ยวไหนไหม อยากจะไปเที่ยวเมืองนอกไหมอยากจะไปนู่นไปนี่ไหม ไม่อยากไป แม้กระทั่งถามว่าอยากจะไปอินเดียไหมก็ไม่อยากไป ไม่ใช่ว่าไม่เคารพพระพุทธเจ้านะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่า อยู่วัดเจริญสติเนี่ยเราได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้ว อยู่วัดได้เจริญสติ เราได้ธรรมะของท่านแล้วเราได้สังเกตกายใจของเราแล้ว เราได้เที่ยวไปในธรรมะของท่านแล้วได้เพลิดเพลินไปธรรมะแล้วนะ ไอการเที่ยวไปข้างนอกนี่ไม่อยากเที่ยว หรือเหมือนคนถามว่า คนปฏิบัติธรรม เราต้อง สำรวม แล้วเราคงทุกข์มากเลยนะที่เราต้องสำรวม สำรวมในศีลสำรวมในพระวินัย สำรวมในการเจริญสติสำรวมในอายตนะสำรวมในความอยาก คนปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องทุกข์มากเลยนะ เปล่าไม่ใช่เลย ยิ่งปฏิบัติธรรมยิ่งมีความสุขยิ่งสำรวมยิ่งมีความสุข ยิ่งสำรวมใน อายตนะ ที่มากระทบยิ่งมีความสุข ยิ่งสำรวมในกาม ยิ่งมีความสุขยิ่งสำรวมในกิเลสยิ่งมีความสุข ยิ่งสำรวมในกายวาจาใจยิ่งมีความสุข แต่คนในทางโลกก็ไม่เข้าใจคิดว่า เหมือนถูกขังถูกกักถูกขังนะเปล่า ในทางกลับกันผู้ปฏิบัติธรรม จิตก็เป็นอิสระ มีแต่ความเบิกบาน แต่ว่าคนที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมก็มองไม่เห็น นี่ก็เหมือนกับบทพระบาลีที่ตั้งไว้เบื้องต้น จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ สุขในปัจจุบันเนี่ยในระหว่างเราปฏิบัติธรรมสุขในปัจจุบัน พอย้อนกลับไปถามว่า กลัวตายไหม ไม่กลัว แล้วรู้เหรอว่าตายไปแล้วจะเจออะไร ก็ยังไม่ได้รู้จริงๆจังๆนะแต่ว่าณปัจจุบันก็มีความสุขมีความมั่นใจ แล้ว มั่นใจในพระรัตนตรัย มั่นใจในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มั่นใจในหลักอริยสัจสี่ที่ทำให้ ความอยากของเรามันดับไป ความทุกข์ของเรามันดับไป มั่นใจในสติปัญญาที่เข้าใจไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ก็ ไม่กลัว มั่นใจในความเข้าใจในความเป็นอนิจจัง ก็ไม่กลัว แม้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างหลังประตูมันจะเป็นอะไรก็รู้สึกว่า ไม่กลัวมันมีแต่เรื่องของ จิต เรื่องของมายาของจิต เรื่องของความปรุงแต่งของจิต เรารู้เท่าทันมัน เราก็ชนะมัน เราไม่รู้เท่าทันมันเราก็หลงไปตามมายาของมัน สติอ่อนก็เผลอมาก สติเข้มแข็งก็เผลอน้อย รู้เท่านี้ก็รู้สึกว่า แม้นว่าจะเกิดอะไรหลังประตูก็ รู้เท่าทัน หรือยังไม่เปิดประตูก็ไม่มีความกลัว มีแต่ความอาถรรพ์ เพราะว่า ตัวเราก็ฝึกมา เป็นอย่างดีในระดับหนึ่ง เอาวันนี้ญาติโยมมาทำบุญนะก็ขออนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญ เราเป็นพุทธศาสนิกชนก็ให้เราฝึกฝนจิตของเรา ให้รู้เท่าทัน จิตของเรา ให้เรามีความ พร้อมเตรียมตายให้พร้อม เตรียมบุญให้พร้อมซ้อมตายให้พอ วันนี้ญาติโยมมาทำบุญก็ขออนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญให้เป็นคู่ภาคเพียรในการฝึกฝนจิตใจ สมดังบทพระบาลีที่ยกไว้ในเบื้องต้นว่า จิตตังทันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ขอความสวัสดีในธรรมจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเจริญพร